รีวิวคลิกร้อยสิบคาบูนะครับ ตัวนี้ปีห้าหนึ่งนะครับผม ก็ภาษีขาดเกินนะครับ ตัวนี้รถบ้านมือเดียวนะครับ สภาพดีมากๆนะครับผมย้ำว่าดีมากๆนะครับ นี่ครับ ชุดสีไม่มีตำหนินะครับผม เป็นตัวล้อแม็กแท้ ตัวคอมไบเบรกแท้นะครับผม นี่นะครับ ตัวท็อปแท้เลยนะครับ ชุดสีเดิมทุกจุดนะครับ ไม่มีพ่นสีไม่มีทำอะไรไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะซีดๆงอกๆนิดนึงนะครับ ตามอายุเขานะครับ นี่ครับ นี่ครับ นิดหน่อยครับ นะครับ ไม่สี่หมื่นเก้านะครับ แต่เครื่องยังดีมากๆนะครับ ไม่น้อยๆนะครับ ครับสภาพ นี่ครับ ดูได้เลยครับ สภาพโคตรสวยนะครับ สวยจริงคุ้มจริงครับ คันนี้ใครได้ไป ตรงนี้ล้างอัดฉีดออกนะครับ เนี่ยครับ ล้างอัดฉีดออกนะครับ อันนี้ก็ล้างให้พอคร่าวๆนะครับผม เพราะว่าไม่มีตัวล้างอัดฉีดนะครับ อันนี้ขนาดล้างคร่าวๆนะครับ ยังสวยขนาดนี้นะครับ แล้วเขาล้างอัดฉีดจะขนาดไหนนะครับ เนี่ยครับ ดูได้เลยครับ ถ่ายให้เหมือนมาดูเองเลยนะครับ ครับ อุปกรณ์ส่วนควบครบทุกชิ้นนะครับ ครับ เดิมๆแท้ๆนะครับ รถบ้านเลยนะครับ ชุดสีไม่มีตำหนินะครับ นี่ครับ ริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ล้อแม็กเดิม สีแท้โรงงานนะครับ ไม่มีทำสี กระบอกโช้คดำด้านแท้นะครับ ไม่มีทำสีสักที่นะครับ นี่นะครับ ตัวเนื้อสีของเขานะครับ ถ้าสีแท้นะครับ เนี่ยครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นด้านๆ เป็นด้านๆ เป็นเกล็ดๆเลยนะครับ อย่างนี้แหละครับ สวยจริงนะครับ เครื่องดีมากๆ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม โอ้โห บอกเลยใครได้ไปคันนี้คุ้มจัดๆเลยนะครับ บิดติดมือนะครับ นะครับ เสียงเครื่องนิ่งๆนะครับผม ไม่มีดังนะครับ หน้ากากก็มีคราบสติกเกอร์ที่รอยติดพรบเก่ามานิดหน่อยนะครับ ครับไปลอกออกได้เลยครับ เอาไดร์เป่านิดนึงนะครับ เครื่องโคตรดีนะครับ จบๆเลยนะครับผม ถ้าใครหารถใช้งานอยู่ รับรองไม่ผิดหวังนะครับคันนี้ ครับผมสนใจก็สอบถามทักแชทมาได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ครับ ลองชมลองดูกันได้นะครับ